หมูย่างหมูย่างหมูย่าง โกโก้อาม่า
ได้ทำได้ครับดูก่อนได้นะคะ อันนี้คืออะไร ปังครับแล้วก็เป็นหน้า
ข้าวขาหมูอาโป
อันไหนดีครับพี่ ไส้หมูนะคะเอาชุดสองร้อยหรือว่าสามร้อยดีครับพี่
เอาลูกเดียว พิมพิราหมี่กรอบน่าทานจัง หอยจ้อปูแม่วันนา กุ้งตัวใหญ่มาก
ครับลูกค้าสองลูกสองลูกร้อยเลยนะครับ
ต่างกันเลยอ่าเหมือนกันเลยครับ ขอสองลูกได้
อร่อยแน่นอนนะคะแวะได้นะคะ อะไรไหมจ้าลูกค้าจ๋าแวะได้จ้า ไปกันนะไปกันนะ
ชาเย็นไม่เย็นชา ชาภูเก็ต โห น่ากินมาก
เดี๋ยวนะลูกตังมันเดี๋ยวมันจะตก
บัวลอยเศรษฐี
เดี๋ยวพ่อยืนรอแม่จะทำ
ได้ได้ บ้านอยู่ใกล้ นั่นน้ำจิ้มอยู่นี่
อยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างในผักได้นะคะ
ปูเน้นๆเลย
ที่เขาหา
หอยจ้อปูแม่วันนา
เก้าสิบบาทจ้า สามร้อยนะครับ
น้องหมูมาเป็นตัวเลย กรอบๆเลยจ้า ครัวคุณต๋อยเซนทรัลอุบลถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ